ไม่รู้ว่ายิงทำไมคืออะไร
ไม่รู้กูทั่วไปอยู่แล้ว
เอาไหม
มามาละ เดี๋ยวว่าทำไมเสียงไมค์แปลกๆ
แต่ตอนนี้เป็นใครเสียงใคร
เสียงไมค์กู
โอ้โหชัดเจนอย่างนี้ยังจะแปลก
เมื่อกี้
ไม่ได้ที่
เฮ้ย
เฮ้ยด้านหน้ากู
หนึ่งเพชรว่ะ
หนึ่งเพชรวะ
ยี่สิบว่ะ
สองเพชรวะ
เอาต่อเอาต่อ
สามเพชรแล้วรวมเป็นสามแล้ว
ยี่สองเพชรสองเพชร
โอ้ยไม่ได้ อะไรวะ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
หนึ่งเพชร
ห้าสิบ โอ้ เบิดแล้วเหรอโอ้ยนู่น
แบบคือกูวิ่งอ่ะเป๊ะทุกอย่างอ่ะดูดิ
หนึ่งเพชรรวมเป็นสี่ ดูคนดีวะกูลืมเอาเครื่องมา
ห้าสิบ
อุ้ยทำไมแน่นจังวะ มันไม่ลงลงสีกันเหรอห้าสิบอะ
มาละ สวัสดีวันครับสวัสดีครับ
เท่าไหร่ละ เท่าไหร่ละเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบเก้ายี่สิบแปด
เท่าไหร่
ไอ้เติ้ลบอกมันดิกูจะดู stream ก่อน
มีป่ะวะ
มึงอย่าเพิ่งถามกูขอดู stream ก่อนโอ้โห
แล้วกูจะรู้ไหมว่ามันมีคนไหมล่ะ
ถามไอ้เติ้ลไง
เติ้ลมันไม่ได้ออกมา
เดี๋ยววันนี้เข้าใหม่ครับเพจใหม่ครับผม
สวย อ่านวงเลยขี้เกียจรอ
ฮาสกา กระสุน
ฮะ
สไนข้างนอกอีก
กระเป๋าเต็มวะไม่มีกระเป๋า
โหกระสุนสไนแม่งเยอะว่ะ
เออแต่ไม่มีกระเป๋าอ่ะ
โคตรเยอะเลย
เฮ้ยเกาะสาม
เฮ้ย
อุ้ยไม่มีกระเป๋า
เฮ้ย
เพจเก่าเพจเก่าก็ก็ปล่อยไปก่อน ปล่อยล้างไว้ก่อน
ไม่ไม่กระเป๋า โอเค
เพจเก่าปล่อยล้างไว้ก่อน
เดี๋ยวมันสะอาดนะปล่อยล้างนานๆ
เอาเพจใหม่กัน ก็นั่นแหละก็เอาให้สะอาดเนี่ย อ๋อไอ้บอยเฮ้ยโดน
เฮ้ยเพื่อนโดน
อยู่ไหนอยู่ไหน
ตรงไหนอะ
บนหอคอยหรือเปล่า
เติ้ล
หอคอยหรือเปล่า
ข้างหลังข้างหลัง
อ๋อ
บอกทิศหน่อยดินุช
อ้า
ไม่บอกทิศกู อ๋อ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ล้ม
อุ้ยไม่โดน ดันเลย
ติดตามมานานแล้ว เพจเพิ่งเปิดใหม่ ติดตามนานแล้ว มี เอ ดับเบิลยู มี เอ ดับเบิลยู ไอเติ้ลยังเห็ดกู
อุ้ย ไอเติ้ลไอวะ
ชุบชุบช่วยหน่อยชุบไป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 หน่อยชุบชุบไปเติ้ลดิกูเล็งอยู่กูดูอยู่
ไอเพื่อนตาย โอ้โหสี่สิบเมตร
อ่ะกูชุบไปได้มา ด้านหน้ากูนะ
ทุบเลย
ด้านหน้ากูนะ
เออเออ
หลังหินหลังต้นไม้หลังอะไรไม่รู้อะ
ด้านล่างเหรอ
เอ้าหาย ลงล่าง
เฮ้ยเร็วไปเปล่า
เฮ้ย เฮ้ยเกินไปนะ เพิ่งหนีกูเมื่อกี้เอง เพิ่งหนีกูแบบสองวิอ่ะ หายเลย เอาแล้ว
ผีหลอก
เอาแล้ว
กระสุนก็มีอยู่เท่านี้แหละเพราะงั้นไปด้วยกระสุนเท่านั้นแหละ
เครียดกว่าเดิมอีกโอ้ ไปไปไปนั่งกินข้าวแบบลุงพลอ่ะนั่นไง
ทิศอะ
เอาหัว
ทิศอะ
ข้างบนหอนาฬิกาสามสี่ห้าโอ้โหให้กูรายงานหมดไหมไอ้เติ้ลไอ้เติ้ลรีบขึ้นกับกูก่อนมันล้มแล้ว เพื่อนมันมา
ตายหมด ซ้ำดิ
เฮ้ยข้างหน้ากู
เป็นทิศ
ไอวอไอวอข้างหน้ากูไอวอหน้ากูเจ็บแล้วเจ็บหนักเจ็บหนัก
ไหนอะ
แม่งโป หาย กูยังงงกับแบบแบบแบบ ปึ๊บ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 หายละ ล้มตัวมีตัวหนึ่งตัวสีขาวอ่ะอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ นี่ไงนี่ไง
เนี่ยตาย
ตรงไหนอ่ะยิงกูเมื่อกี้อ๋อ มาก๋วยเตี๋ยวสดๆร้อนๆ
สดสดนี่เพิ่งแล่จากเนี่ยจาก
อ่าเอาละเอาละเอาละอ่าอ่า
จาก จาก
ยังไงยังไงยังไง เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย มีตัวนึง
นั่นไงไอตัวชุดขาวนั่นไงมาแล้วน่ะไอเติ้ลไอนุชหน้ามึงอ่ะ จากแล้วจังหวะนี้ยังไง
เฮ้ยมันวิ่งไปแล้ว
หน้ากูนุช
เอา
ตาย
ไอ้เยี่ยวหาล้านกู
เอ้าพอกูฆ่ากูรัดกูยังเบื่อเลยนะเจอแบบไอ้คนประเภทเนี้ย
มึงล้านกู
พอกูฆ่าบอกรัด ยังชอบเลย
เอาแล้วเมื่อกี้มึงลาจริงป่ะ
ไอ้ควายกูไม่ได้รัดสักนิดเลยโอ้
ว่ามาดิ เฮ้ยเอาเอาไอ้นี่ให้หน่อยดีวะ
เอาอะไร
ที่ดูดที่ดูดที่ดูดสักอันนึง
ไม่มี จนเหมือนกันไอ้สวยกระสุนแดงสวยสวยของครับ
ไอเติ้ล งั้นแอร์ลองหน่อย
ไอ้เรากดกดไปแล้ว
โอ้เลือดไม่เต็ม
ถังแดงอ่ะถังแดงอ่ะถังแดงอ่ะถังแดงมีไว้ใช้อ่ะ ไม่รู้อ่ะเออนั่นแหละ
อ๋อคนละเพลงแล้วแหละนารูโตะมีหลายเพลง
นั่นแหละกูจะไม่เปิดเพลงนี้ไหนละเปิดเพลงนี้เพลงเดียวทุก stream อ่ะ เดี๋ยวอ่านวงด้านล่างก่อน
อืม
เฮ้ยฝั่งนู้นไอ้นุช สามร้อยสามร้อย อุ้ยเจ็บเจ็บ มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ หลายวอเจ็บหมดแล้วหลายวอเจ็บหมดแล้ว
โดนไปเก้าสิบ นอนหนึ่งหลังไอวอนอน ตาย
มีตัวหนึ่งปะ
มีมีหลัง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 
แตก
อ่าตายแล้วล่ะ ไปเก็บของมาดิ
ขออ่านว่าเอ้ยมีตัวอีก
ทิศอะ
ล้ม
ตาย
โหดจังวะ หาที่ดูดอยู่อ่ะ
แน่เลยฟ้าฟ้า
เออ สวย โอ้โห ไม่ไม่มีอะไรเลย ของดีๆ ไปเถอะ โอ้โห อย่าอย่าโหนสลิงว่ะ แต่แม่งไม่ทัน
ก็ที่เคยเติมพันเพชรไงก็น่าจะซื้อตอนนั้นมันลดเหลือร้อยเก้าเก้า
เฮ้ย คนนั้นน่ะ
วิ่งขึ้นไปละยิงไม่ทัน
เจ็บหนักประหยัดจริง อีซูซุ ด้านหลังกู เจ็ดแม่เพียบเลย
โอ้ยพอเอ้ย
ได้ละ
ตัวล่างเจ็บตัวล่างโดนไปร้อยหนึ่งนิ่งไป
ซอยรูมาน ซอยรูมาน โอ้ยเหี้ยว่าข้างหลังมี
กูตาย
ไอวอลไม่มีสักลูกเลยครับ
ไม่เป็นไรเพื่อน เรายังอยู่กันนาย ไปช่วยเพื่อนดีเอ้ามึงจะปิดกูทำไม ไอ้เต้น ชั่ว
มาช่วยกูหน่อยก็ได้
โคตรชั่ว
กูจะร้องไห้อยู่แล้วเนี่ย
ไอ้เต้นแม่งโคตรชั่วดูดิ กูจะไปช่วยเพื่อนไงวะเนี่ยเจาะดิไอ้เต้น
กูไม่ไหวกับตี้บนแล้วนะ
เพื่อนโอ้โหไม่
ไม่ไหวแล้วนะ ดันดิ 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 ทำใจดีๆไว้เติ้ลกูมาละ ไหนวะ
โดนไปแปดสิบตาย
ตาย
สองนัดเน้นๆมันต้องออกนอกวง
อีกห้าคน ด้านล่าง
ไม่ไงด้านหลังนอนอยู่
นี่ไง เป็นแก๊งเลย แก๊ง
นอนหนึ่งหลังหินนอน อุ้ยไอ้วะกูจะตายใครตั้งไอ้วอกวนตีนวะ ตั้งอะไรของมึงวะ
หลังหินหลังหินนะหลังหินนะหลังหินนะ
หลังหินนอนหนึ่งอ่ะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ล้ม ไปออกมาสักทีดิน้องไม่ไหวเลยโอ้โหกินเห็ดโชว์หน่อยแล้วกัน กินเห็ดโชว์โชว์ล้มนี่ไง
กูกูเองกูเอง คิดอ่ะ
นี่ไงกูบอกว่ากูโชว์ล้มไม่กระโดดยิงตายไว้กู ไม่ต้องตั้งละดันเลยดันเลย
อยู่ไหนอ่ะ
ข้างในเอ้า
กูมองไม่เห็น
เหี้ย
โอ้โหจากสามหนึ่งเหลือหนึ่งหนึ่งไล่นุชจะรอดกูว่าไม่รอดว่ะดูดูเกาะมาดิ
กูตะไนด้วย
ดูเกาะมาดิ เอ้ยมึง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 กันได้
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงปล่อยปล่อยปล่อย
ถ้าเกิดมาตั้งไอ้วอลปุ๊บมันออกมาปุ๊บสับเลย
เออสับได้
สิบแปดคนดูไอ้นุช
มันจะอ้อมหลังพอ
ไม่อ้อมไม่อ้อมไม่อ้อมมันมันมันออกแล้วเนี่ยนี่ไง
โว้ย
ระเบิด โอ้มันแค่ปาระเบิดลูกหนึ่งมึง จอบเลยจอดิจอดิจอดิ
ตั้งหลักดิ
มันไม่มีระเบิดเลยเหรอวะ
ฮะ
เฮ้ย
โคตรโหด
สับไม่ออกตั้งสองนัดมึงจะบอกโหดอีกเหรอกูลน กูลนอยู่เลยกูสับไม่ออกตั้งสองนัดอะ <laughs> บอกกูสับโหด
บอกสี่สิบเฉย
อุ้ย